สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ลีลาธรรมมายากรรมอีกแล้วนะครับเนี่ยจะเป็น ชื่อตอนว่าคำว่ามรรคผลนิพพานนั้นพาคนหลง นิพพานไม่ใช่ผลของการเดินมรรค โอเคนะ อันนี้คือเราจะเป็นพูดถึงเรื่อง สายปฏิบัติการปฏิบัติทั้งหลายนะครับเนี่ย คำว่ามรรคผลนิพพานเนี่ยมันทำให้เข้าใจว่าต้องเดินมรรคเพื่อให้ได้ผลนะครับ นะก็คือนิพพาน นิพพานไม่ใช่ผลของอะไรนะครับนิพพานเนี่ยมีชื่อหนึ่งว่าอสังขตธรรม คือนอกเหนือการปรุงแต่งไม่ใช่ปรุงแต่งไม่ได้นะนอกเหนือการปรุงแต่งนะครับ นั่นก็คือมันไม่สามารถจะไปทำให้ได้ผล นะสิ่งที่ทำแล้วได้ผลคือ กรรม นะครับทำกรรมแล้วได้ผลของกรรมเนี่ยใช่นะครับ มันคือการปฏิบัติเดินมรรคเพื่อให้ได้ผล ก็คือกรรมปฏิบัติ ไม่ใช่นิพพานนะครับนะคือนิพพานคืออะไรนิพพานคือว่างจากตัวตนนะครับแต่คุณไปเดินมรรคนี่คือเอาตัวอะไรไปเดินนะในเมื่อทุกอย่างอนัตตาอยู่แล้วเอาอะไรไปเดิน นะครับก็คือเอาความหลงไปเดินมรรคนะครับ นะจริงๆแล้วอ่ะ อริยสัจสี่เนี่ย ท่านลำดับไว้ดีแล้วพุทธองค์ลำดับไว้ดีแล้วว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์แล้วในพระสูตรเกี่ยวกับอริยสัจสี่เนี่ย ท่านเน้น คำนี้บ่อยมากประโยคนี้บ่อยมากนะครับ เราเรียงลำดับไว้ดีแล้วนะครับแต่ทุกคนก็ไปเดินมรรคไปหานิพพานนะครับ มันก็เลยกลับตาลปัตรแล้วทีนี้กลายเป็นกรรมปฏิบัตินะครับนะซึ่งจริงแล้ว สายปฏิบัติทั้งหลายก็ อนุมานเอาจากสภาวะของครูบาอาจารย์ที่นึกว่านิโรธนิพพานไปแล้วนะ เอามาว่าพอปฏิบัติแล้วต้องได้งี้งี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าระบบปฏิบัติคือ ปฏิบัติไปก็ต้องได้ต้องมีต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะ มันไม่ใช่ นะครับ คืออริยะบุคคลทั้งหลายเนี่ย เกิดจากการหลงเลิกหลงสำคัญตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมด เลิกหลงว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันถึงจะหลุดพ้นในตัวมันเองคือมันไม่มีใครไปหลุดพ้นนะ หลุดพ้นคือสุดท้ายคือ เข้าใจกระจ่างแจ้งถึงความเป็นจริงว่ามันไม่มีเราอยู่แล้วนี่หว่าไปทำอะไรมัวไปทำอะไรอยู่ อย่างเงี้ยก็จบกิจคือไม่ต้องไปห่วงมันก็จะหมดห่วงไปเองอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย หมดห่วงในความมีความไม่มีความเป็นความไม่เป็นทั้งหมดนะครับ วางใจนะหมดใจหมดความเป็นจิต นะครับก็เลยสว่างเองนะครับ แล้วที่เหลือของอรหันต์คืออะไรก็ใช้ธาตุขันธ์ไปแบบ ไม่หลงว่าเป็นตัวเองซ้อนลงไปเข้าใจไหม แต่สายปฏิบัติเนี่ยมันหลงซ้อนปฏิบัติตลอดเวลานะครับแล้วจะหลุดยังไงหาอะไรหลุด มันก็จะพยายามจะคอยดิ้นติดดิ้นหลุดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสายปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยนะ นิพพานเนี่ยนะอสังขตธรรมเนี่ยเอาง่ายๆเอายกพูดถึงวงจร เรียกอะไร วงจร เหตุและผลมันมีปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมอีกวงจรหนึ่งอะไรวะ นะที่บอกว่าคือสายเกิดสายดับอ่ะนั่นแหละนะฮะ ผมจำไม่ได้ละจำภาษาบาลีไม่ค่อยได้นะครับนะ คือไม่ใช่ไปตัดมันนะ คือยุติเหตุในการเกิด สาย ทางวัฏทั้งหมดที่มันเกิดจากการปรุงแต่งทั้งหมดอ่ะมันดับพรึบพร้อมกันหมดนะครับ นะไม่ใช่การเอาเข้าไปตัดอะไรนะ คือปรงตัวปรงเองวางตัววางเองนี่แหละนะเพราะตัวปรงตัววางมันก็ยังมีตัณหาซ้อนอยู่อะปรงวางเพื่ออะไรเพื่อนิพพาน ไอ้คำว่าเพื่อนิพพานนี่แหละคือตัณหา คุณจะเอาตัณหาไปเข้านิพพานได้ไง แล้วอย่างคือตัณหานิพพานเนี่ย ไม่มีลักษณะไม่มีลักษณะว่าเป็นอะไรไม่จัดว่าเป็นสถานที่หรืออะไรนะครับมันก็คือคุณจะใช้โลกิยวิสัยทางกายทางจิตไม่ได้แบบ เอาจิตเข้านิพพานก็ไม่ได้ นะครับนิพพานไม่สถานที่ นิพพานไม่สามารถจะไปถึงได้เข้าถึงได้ นะ ไม่มีนะครับก็คือจะเอาอะไรไปปฏิบัติเพื่อถึงนิพพานไม่มีมันปรุงแต่งเรื่องกรรมทั้งหมดเลย นะครับมันคือ สิ่งที่คุณจะทำให้คุณตรงต่อนิพพานได้คือนิพพานเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า รองรับสังวัฏทั้งหมดนะครับอยู่ในทุกอนุธาตุ รองรับทุกอนุธาตุรองรับทุกความว่างเปล่าของอวกาศ นะครับรองรับทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างแม้ในเลือดเนื้อเอ็นกระดูกเรานิพพานก็รองรับ เหมือนกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วพวกเราก็เป็นตัวละครที่โลดแล่นอยู่บนกระดาษ แต่ตัวละครเหล่านั้นมันก็ไม่รู้สึกถึงกระดาษ อย่างนั้นเลยนะครับนะอันนี้คือนิโรธนิพพาน ก็คือใช้เลิกใช้ได้แล้วนะไอ้คำว่ามรรคผลนิพพานเนี่ยนะ แล้วก็ตะบี้ตะบันปฏิบัติกันใหญ่สุดท้ายก็ไปไหน <laughs> พวกจริงจังมากๆก็ลงภูมินาคานะครับนะปฏิบัติกรรมปฏิบัติเยอะนะภูมินาคา เข้าฌานนั้นจำศีลเนี่ยนะจำศีลนั้นหลับยาว ไม่รู้ว่าพุทธองค์ผ่านไปกี่พระองค์แล้วก็ยังหลับอยู่อะไรเงี้ยนะ ถ้าแบบเบาๆหน่อยคล้ายๆหน่อย นะแต่จะทรงในตัวเองแบบเบาๆนะอะไรเงี้ยนะ ขึ้นพรหมครับพรหมก็มีไม่รู้กี่ชั้นนะไปดูดิ ขนาดผู้ที่ติดว่างอ่ะภาวนาจนมันว่างหมดแล้วแต่มันเป็นกลายเป็นมีตัวเองในว่างเนี่ย ก็ยังเป็นพรหมเลยนะ อะไรชื่ออะไรไม่รู้นะ พรหมที่ติดว่างนะมีนะครับมี เคยสนทนาด้วยนะองค์หนึ่งเคยเป็นเกจิอาจารย์ไง แล้วไปติดว่างคือตอนมีชีวิตอยู่ก็นึกว่าบรรลุแล้วไง นะบรรลุแล้วแล้วก็เราก็ ไปโปรดนะครับ เรานึกว่าว่างมันจบแล้วเนี่ย แต่มีตัวเองในว่าง บอกไม่ใช่มันต้อง ว่างว่างไม่เอาว่างเลยเงี้ยนะมันจะคลายออกไปเอง ถ้าพยายามจะหลุดพ้นจากตรงนั้นอีกมันก็จะ มีตัวเกิดอีกตลอดเวลานะครับนะ นั่นแหละ นิพพานเนี่ยนะคือแค่ไม่ตอกย้ำอะไรใหม่ลงไปเนี่ยนะ สังวรทั้งหมดดับพรึบพร้อมกันหมด นะถ้าไม่ตอกย้ำในความเป็นจิตทั้งหลายลงไปอ่ะพรึบพร้อมกันหมด นั่นคือถึงบอกไงให้โปรดนะให้ใช้โปรดด้วยอานุภาพเรื่อยๆกระจายจิตออกคลายจิตออกไปเรื่อยๆเนี่ยนะ มันก็ตรงต่อนิโรธนิพพานไปเรื่อยๆนะและการที่ตรงต่อนิพพานเนี่ยนะที่มันสว่างออกเรื่อยๆเนี่ยนะ มันจะคลายออกจากความเหนียวหนืดทั้งหลายที่เป็นก่อให้เกิดสันตติเองอะนะตัณหากิเลสตัณหาอุปาทานทั้งหลายนะมันคลายออกเองเพราะว่าความเห็นความหมายมันไม่มีนะฮะ หรือที่พุทธองค์เคยตรัสกับพระพายะว่าสักแต่รู้สักแต่เห็นเนี่ยทุกอย่าง นะแล้วก็ท่านก็บรรลุเลยแค่ประโยคเดียวเนี่ยแหละนะ เข้าใจไหม นั่นคือไปปฏิบัติเอาไม่ได้ครับนิโรธนิพพานเนี่ยเลิกได้แล้ว <laughs> พวกนี้มาเถียงไง คือมีคนเคยมาเถียงไงแล้วก็เถียงไม่ออกเพราะว่าคือ สิ่งต่างๆที่ผมแจงออกมามันไม่มีขัดข้อขัดแย้งกันเองเลยนะ เป็นเนื้อหาเดียวกันหมดนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคือพวกนั้นคือเขารู้แต่การปฏิบัติไงแต่ว่าไม่รู้ว่าคือจริงๆแล้วคือมันอะไรมันคืออะไรกลไกของสังวัฏคืออะไร นะแล้วนิพพานจริงมันคืออะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้อธิบายผมก็อธิบายนิพพานไม่ได้นะเอาจริงเพราะว่ามันปรุงแต่งไม่ได้ นะคือสิ่งที่ผมถ่ายทอดไปคือล้างความหลงให้ไปเรื่อยๆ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 นะพอคนฟังตรงต่อที่ว่างตรงต่อที่คลายออกเนี่ยนะ เขาจะรู้เองคือความว่างคืออะไรอันนั้นแหละ คือเนื้อหาสัจธรรมที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่คำพูดผมเลยนะสิ่งที่ผมล้างคือโมหะความหลงของผู้คนคนฟัง ภาคทิพย์จิตวิญญาณทั้งหลายที่ฟังอยู่ก็คลายตามสว่างตามได้อย่างเงี้ย อันนี้คือเนื้อหาสัจธรรมที่แท้จริงนะครับไม่ใช่การปฏิบัติเอาทำเอาเลยนะ นั่นคือเลิกเถอะนะมรรคผลนิพพานเนี่ย <laughs> นะ แล้วมันกลายเป็นอะไรใหญ่โตไปหมดแล้วไม่ไหวนะแล้วก็พาคนหลง โอเคนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะเอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับครับ